ครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมมี ไม้กวาด กวาดอย่างเงี้ยครับ พอกวาดไปอย่างเงี้ย ไม้กวาดมัน จะแตกออกแยกออกจากกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะห่างนะครับ กวาดไปเนี่ยครับ ผมมีวิธีครับ ที่เวลากวาดแล้ว ให้เศษขยะมันไปด้วยกัน กวาดออกไปง่าย ๆ เลยครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับ เราซื้อไม้กวาดมาใหม่ใช่ไหมครับ เราก็รวบไม้กวาดเราเลยครับ รวบแบบนี้เลยนะครับ รวบแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัด เนี่ยวัดก่อนนะครับ วัดก่อน แล้วก็ตัดออก นี่นะครับ ตัดเลย เราตัดไม้กวาดออกเลย ตัดออกแล้วก็ได้แบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่แตก ทีนี้เราก็นำไปกวาดได้เลย แล้วก็กวาดได้เลยครับ นี่เห็นไหม กวาดไปเลยครับ ไม้กวาดเราซื้อมาใหม่เราต้องตัดครับ ถ้าไม่ตัดเรากวาดแล้วมันจะแตกครับปลายมันนะครับ กวาดไปเลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ